สรุปมาตรการเข้าไทยตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2564 จากการประชุมของศบค รายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก็สรุปได้ว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้ เหมือนกับ 1 พฤศจิกายนถ้าเกิดใครที่เคยฟังมาประจำก็ไม่ได้ต่างอะไรกับของเดิมมาก มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เดี๋ยวสรุปอีกที แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาฟังนะครับ ก็อาจจะต้องฟังอย่างละเอียดให้จบคลิปนิดนึง สรุปสิ่งที่ต่างกันออกไปก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มของ Test and Go ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องจองที่พักที่โรงแรม 1 คืนเหมือนเดิม แต่ว่าใบจองโรงแรมเราจะต้องระบุว่ารวมชุดตรวจ ATK ด้วย เป็น ATK แบบตรวจเองนะครับ ไม่ได้ต้องไปหาตรวจที่ไหน แล้วก็มีคนสงสัยว่า เอ้า ถ้าเกิดคนที่ได้ QR code Thailand Pass เป็นใบจองโรงแรมแบบเดิมอะที่ไม่ได้ระบุตรวจ ATK เนี่ย คือ ATK หมายถึงว่าให้ไปตรวจเองนะ เรายังต้องตรวจ RT-PCR ตอนที่ไปอยู่โรงแรม 1 คืนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใบจองโรงแรมเก่าไม่ได้ระบุเนี่ย ก็ไปขอเปลี่ยนเขา ก็แค่นั้น แต่ว่าไม่ต้องขอ QR code ใหม่ อันนี้คือออฟเดาเอาเอง เพราะว่าเรายังต้องรอถามสถานทูตอีก คือคนที่ได้ QR code ไปแล้วอะถ้าไม่สบายใจนะครับ ก็ไปขอเปลี่ยนกับทางโรงแรมแค่นั้น ให้เขาออกใบใหม่ให้ แต่ QR code ไม่ต้องขอใหม่ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราต้องกลับไปขอใหม่เนี่ย ก็เข้ากับเป็นการเพิ่มงานให้เขา แล้วก็มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราได้ QR code มาแล้วนี่ แล้วก็ที่ออฟพูดไปวันก่อนเรื่องกลุ่ม Sandbox จะลดเหลือจาก 7 คืนเหลือ 5 คืน กลับมา 7 คืนเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ เราไม่รู้ว่าสถานทูตนั้นที่เราไปเอาประกาศเข้ามาพูดเนี่ย เขาไปได้ข้อมูลจากไหน แต่ว่าสุดท้ายกลับมาเป็น 7 คืนเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็กลุ่ม Sandbox ก็กลับมาต้องตรวจโควิด RT-PCR ก่อนขึ้นเครื่องไม่เกิน 72 ชั่วโมงเหมือนเดิมแล้ว ก็เท่ากับว่าโดยรวมไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิม แค่ว่าใบจองโรงแรมต้องระบุว่ารวมชุดตรวจ ATK ไปด้วยเท่านั้นเอง ส่วนของสรุปรายกลุ่มตามความเข้าใจของอ๊อฟเองนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดเรื่องของสไลด์ ก็คือทุกกลุ่มนะครับ ตอนนี้เราจะมีเขาแตกกลุ่มอื่นออกมาอีกแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเรานะ อีก 3 กลุ่มที่เหลือก็คือกลุ่มคนที่ขนส่งขับยานพาหนะ หรืออะไรพวกเนี้ยไม่เกี่ยวนะ ก็คือหลักๆก็ยังคงเป็น Test and Go Sandbox 2 อันนี้สำหรับคนฉีดวัคซีน แล้วก็คนไม่ฉีดวัคซีนก็คือกักตัว 10 คืนก็ยังเป็นเหมือนเดิม กลุ่ม Test and Go ก็คือต้องจองโรงแรมกักตัว 1 คืนเหมือนเดิม แล้วก็ลงทะเบียน Thailand Pass ทุกกลุ่ม แล้วก็เรื่องของประกันคนไทยไม่ต้องซื้อคือพาสปอร์ตไทยไม่ต้องซื้อ แต่ว่าคนต่างชาติกับพาสปอร์ตต่างชาติก็ต้องซื้อประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ใช้ประกันประเทศตัวเองได้ แต่ต้องมีระบุวงเงินคุ้มครอง แล้วก็ใบจองโรงแรมต้องระบุว่ามีการตรวจ RT-PCR หมายถึงรวมพวกนี้ด้วย รวมตรวจ ATK ในวันที่ 5-6 หลังจากออกจากกักตัว แล้วก็ Test and Go ก็คือตรวจโควิดแบบ RT-PCR หรือ PCR เฉยๆ ก็แล้วแต่ว่าประเทศนั้นมีแบบไหน ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน ซึ่งตรวจ RT-PCR นั้นก็ตรวจทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับ คืออันนี้อ๊อฟจะเจาะ Test and Go กับ Sandbox นะครับ ที่เหลือคิดว่าคงจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนาะ <laughs> และรายละเอียดมันจะเยอะด้วย อ๋อกลุ่ม Test and Go อีกนิดนึงว่าต้องมาจาก 63 ประเทศที่ทางการไทยเขายกเว้นให้ ส่วนคนที่ไม่ได้มาจาก 63 ประเทศก็ต้องไปเข้า Sandbox ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดมาก แต่ว่าเราจะไปกักตัวที่ไหนเนี่ยทั้ง Test and Go ทั้ง Sandbox เนี่ยเราจะต้องบินตรงไปที่จังหวัดนั้นเท่านั้น คือหมายความว่าต่อเครื่องต่างประเทศได้หมด แต่ว่าพอเข้ามาในไทยก็คือห้ามต่อเครื่องในไทย เพราะว่าถ้าเราไปลงจังหวัดไหนเนี่ยเราก็จะต้องกักตัวที่จังหวัดนั้น ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องจองโรงแรมในจังหวัดแรกที่เราลงเครื่องบิน ยกเว้นสมุยเขาให้ต่อเครื่องกรุงเทพได้ แค่นั้นนอกนั้นเราต้องบินตรงเท่านั้น Sandbox ก็คือไม่ได้มาจาก 63 ประเทศ แล้วก็จะต้องอยู่ในพื้นที่ 7 คืน แล้วก็จองโรงแรมเหมือนกันก็คือชาพลัสเหมือนกัน แล้วก็ถ้าลงภูเก็ตก็คือจะต้องจองตรวจโควิดด้วยตัวเอง ส่วนจังหวัดอื่นเขาคงจะจองให้ แล้วก็มีการตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องบินไม่เกิน 72 ชั่วโมงเหมือนกัน เรื่องประกันก็เหมือนกันก็คือคนไทยไม่ต้องซื้อ ชาวต่างชาติก็วงเงินไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ใช้ประกันประเทศตัวเองได้ ครับก็ต่างกันแค่ว่า Test and Go คือกัก1คืน Sandbox ก็คืออยู่ในพื้นที่ 7 คืน แล้วก็ Test and Go ต้องมาจาก 63 ประเทศ ส่วน Sandbox ก็คือคนโชคร้ายที่ไม่ได้อยู่ใน 63 ประเทศ แต่ทั้งหมดนั้นต้องฉีดวัคซีน และก็ลงทะเบียน Thailand Pass ส่วนคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือต้องมากักตัวใน AQ เท่านั้น Alternative Quarantine 10 คืน คำว่าฉีดวัคซีนของออฟก็คือว่าต้องฉีดครบโดส แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วก็เว้นไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนขึ้นเครื่องบินก็คือไม่นับวันฉีดนะครับ แล้วก็มีใบรับรองฉีดวัคซีน แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องเอามาใช้ขอ Thailand Pass ครับ อันนี้คือที่เราพยายามสรุปนะครับ เท่าที่ความเข้าใจของเราจะมี แล้วก็อันนี้มาตามสไลด์ของทางศบค ให้ดูเฉพาะทาง 4 ช่องซ้ายเท่านั้นนะครับ 3 ช่องขวาสีส้มๆนั้นไม่เกี่ยว เอาเรื่องของประกันนะครับ ข้อที่ 1 ประกันภัย วงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือสกุลเงินอื่นที่มูลค่าเทียบเท่ากัน ยกเว้นผู้มีสิทธิการรักษาพยาบาลของไทยไม่ต้องซื้อประกัน ก็แน่นอนคนไทยทุกคนนะครับพาสปอร์ตไทย ย้ำพาสปอร์ตไทย มีสิทธิ์ในการรักษาขั้นพื้นฐานก็คือประกันสุขภาพถ้วนหน้าบัตรทองอยู่แล้ว ชาวต่างชาติสามารถใช้ประกันของประเทศตัวเองได้ ก็คือพาสปอร์ตต่างชาตินะครับ ที่ระบุวงเงินไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ แล้วก็ 2 ก็คือระบบเทคโนโลยีที่ใช้ก่อนเข้าไทยก็คือลงทะเบียน Thailand Pass หลังจากเข้าไทยแล้วใช้หมอชนะ แล้วก็เข้าใจว่าไอ้ที่ตรวจ ATK ด้วยตัวเองในวันที่ 5-6 เนี่ยหลังจากที่เข้าไทยเนี่ยก็อาจจะให้มาบันทึกผลในหมอชนะมั้งเดี๋ยวเขาจะมีแจ้งเตือนมา แต่ 3 กลุ่มขวานี้แอบเลนิดนึงไม่ต้องลงทะเบียนนะ ก็คงเป็นคนจำเป็นนะครับขับรถขนส่งเข้าออกชายแดนแล้วจะให้มาลง Thailand Pass คงไม่ทันกิน ข้อ 3 การตรวจโควิดด้วยวิธี RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง อันนี้กลุ่ม Test and Go และ Sandbox คือกักตัว 1 คืนกับอยู่ในพื้นที่ 7 คืนนั้นก็จะต้องตรวจโควิดแบบ RT-PCR ภายในไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง ก็ขึ้นเครื่องบินเวลาไหนล่ะตามตั๋วเครื่องบินก็นับย้อนขึ้นไปไม่เกิน 72 ชั่วโมง ยกเว้นเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีไม่ต้องตรวจ RT-PCR หากเดินทางกับผู้ปกครองที่มีผลตรวจ RT-PCR ไม่พบเชื้อภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางไม่ต้องย้ำมากยิ่งยาวยิ่งงงก็คือเด็กอายุ 0-5 ปีไม่ต้องตรวจโควิดนั่นแหละฉะนั้น 6-17 ปีก็จะต้องตรวจเหมือนผู้ใหญ่นะครับก็คืออายุ 6 ปีขึ้นไปต้องตรวจทุกคน กลุ่มที่ได้รับการยกเว้นก็คือมีแต่กลุ่มที่กักตัว 10 คืนนะครับซึ่งก็ชาวต่างชาติยังต้องตรวจอยู่เหมือนเดิมกักตัว 10 คืนเพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่คนไทยไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางถ้ากักตัว 10 คืนจะยอมกัก 10 คืนไหม จะได้ไม่ต้องตรวจ <laughs> แล้วก็หลักฐานการจองที่พักก็คือกลุ่ม Test and Go มีใบจองโรงแรมชา plus หรือ AQ 1 วันซึ่งต้องรวมค่าตรวจ RT-PCR และ ATK ก็คือต้องระบุไว้ในใบจองโรงแรมนั้นก็อย่างที่ย้ำว่าถ้าได้ QR code มาแล้วออฟคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเราได้มาแล้ว เขาไม่ได้จุกจิกขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจก็ติดต่อโรงแรมให้เปลี่ยนให้ ก็แค่นั้นจบไม่ต้องขอ Thailand Pass ใหม่ ส่วนกลุ่ม Sandbox ก็จองโรงแรมชา Plus อย่างเดียวแล้วก็ต้องจอง 7 คืนซึ่งใบจองโรงแรมก็ต้องระบุเหมือนเมื่อกี้คือค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็รวม ATK ที่เราไปตรวจเองตอนวันที่ 5-6 หลังจากที่ถึงไทย ตรวจเองคือหมายถึงว่าเป็นชุดตรวจด้วยตัวเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันรายงานกันยังไงนะ รายงานทางแอปนั่นแหละแต่ว่าตรวจแล้วยังไงไม่รู้นะ ส่วนกลุ่มกักตัว10คืนนั้นก็เขามีตรวจที่โรงแรมอยู่แล้ว โอ้เราใช้แต่คำว่า10คืนนะแต่เขาบอกว่าจำนวน70หรือ14ขึ้นอยู่กับกรณีก็ใครมาจากแอฟริกาช่วงนี้คงกัก14ไปเลย แล้วก็ส่วนของวัคซีนนะครับข้อ5ยาวเหยียดมาก <laughs> กลุ่ม Test and Go กับ Sandbox จะเหมือนกันอันนี้คือทั้งพาสปอร์ตไทยและต่างชาติเหมือนกันนะครับ เรื่องวัคซีนอย่างที่บอกนะครับว่าจะต้องได้รับวัคซีนครบโดส ไม่น้อยกว่า14วันก่อนเดินทางก็คือไม่นับวันฉีดฉะนั้นดูตั๋วเครื่องบินให้ดี ก็อายุ18ขึ้นไปก็คือต้องฉีดให้ครบ แต่ว่ามีข้อยกเว้นนะครับยาวเหยียดขอสรุปตามนี้ คือสรุปก่อนแล้วเราค่อยพูดจากอันนี้เรื่องของเด็กนะครับ มี2กรณีก็คือกรณีฉีดวัคซีนกับกรณีตรวจโควิด ดูจากในนี้นะสรุปได้เลยว่าเด็กอายุ0ถึง17ปี ไม่ต้องฉีดวัคซีนถ้ามากับผู้ปกครองที่ฉีดวัคซีนแล้ว แต่ถ้าไม่ได้มากับผู้ปกครองก็เด็กอายุ12ถึง17ต้องฉีด1เข็ม ครับก็เชื่อว่าเด็กเกือบทั้ง 100% ก็จะต้องมากับผู้ปกครองอยู่แล้ว ย้ำนะครับ0ถึง17ถ้ามากับผู้ปกครองไม่ต้องฉีดวัคซีน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือการตรวจโควิด ต้องตรวจแบบ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกเนี่ย ก็คือยกเว้นให้เฉพาะเด็กอายุ 0-5 ปี ไม่ต้องตรวจ RT-PCR ก็คือไม่ต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องถ้าอายุ 0-5 ปี ถ้าอายุ 6-17 ปี ก็ต้องตรวจ RT-PCR ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน ก็สรุปไปแล้วนะครับ เอามาพูดตามนี้นะครับ ถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไป ก็ฉีดวัคซีนครบ แล้วก็ตรวจ RT-PCR ก่อนขึ้นเครื่อง อายุ 12-17 ถ้ามากับผู้ปกครองที่ฉีดแล้ว ก็เด็กก็ไม่ต้องฉีดวัคซีน หรือถ้ามาคนเดียวต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม แล้วก็ 12-17 จะต้องมีผลตรวจ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง อายุ 6-11 ปี ไม่ได้บอกเรื่องวัคซีนแต่ก็คือไม่ต้องฉีด แต่ว่าก็ต้องมีผลตรวจ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง และต้องมากับผู้ปกครอง แล้วก็อายุน้อยกว่า 6 ปี ก็ไม่ต้องมีผลตรวจโควิดด้วย แล้วก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนด้วย แต่ต้องมากับผู้ปกครอง อายุต่ำกว่า 6 ปีก็ต้องมากับผู้ปกครองอยู่แล้วแหละ แล้วก็เฉพาะอายุต่ำกว่า 6 ปี เมื่อเข้ามากักตัว 1 คืนที่โรงแรมนั้นก็สามารถตรวจทางน้ำลายได้ ย้ำนะครับ 0-17 ไม่ต้องฉีดวัคซีนถ้ามากับผู้ปกครอง แล้วก็เฉพาะ 0-5 ปีเท่านั้นไม่ต้องตรวจโควิดนะครับ 6-17 ปีต้องตรวจ RT-PCR ถัดมากรณีเคยติดโควิดแล้วหายนะครับ เขามีการผ่อนผันให้แล้ว ถ้าติดเชื้อไม่เกิน 3 เดือน แล้วก็มีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าหาย หรือไม่มีอาการแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็โอเค แต่ต้องมีใบรับรองแพทย์ แสดงว่าต้องมีใบรับรองแพทย์เท่านั้น ถ้าเคยติดเชื้อแล้วหาย แล้วก็ถ้าเกิน 3 เดือน ก็จะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม เคยติดเชื้อแล้วหายภายใน 3 เดือน และมีใบรับรองแพทย์ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีน แต่ถ้าเกิน 3 เดือนก็ต้องฉีดอย่างน้อย 1 เข็ม และมีใบรับรองแพทย์ แล้วที่เหลือก็คือระยะเวลาการพำนักหรือกักตัวก็Test and Go ใช้คำว่าพำนักเชียวนะ จริงๆคือกักตัว 1 คืน เพราะว่าเราจะต้องรอผลตรวจไง ถ้าผลตรวจไม่ออกเราก็ยังออกจากโรงแรมไม่ได้ใช่ไหม ก็คือจะต้องจองที่พักนะครับ ตามที่บอกเมื่อกี้ 1 คืน กรณี Test and Go 63 ประเทศ ถ้าเกิดเป็น Sandbox ก็อย่างที่บอกก็คือ 7 คืน เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แล้วก็การตรวจโควิดก็คือ Test and Go ตรวจ RT-PCR 1 ครั้ง เพราะว่าเราจะต้องรอผลตรวจ ซึ่งจะต้องออกผลตรวจมาไม่เกิน 6 ชั่วโมง แล้วก็จะต้องได้ชุดตรวจ ATK ไปตรวจด้วยตัวเองนี่ไง ตรวจ ATK ด้วยตัวเองเมื่อมีอาการหรือตรวจในวันที่ 5-6 ส่วน Sandbox ก็ตรวจ RT-PCR 1 ครั้งเช่นเดียวกัน แต่ว่าเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ 7 คืน ฉะนั้นที่ให้ตรวจในวันที่ 5-6 นั้นก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ก็ต้องตรวจเองในวันที่ 5-6 นะครับ ส่วนกรณีไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือกักตัว กี่คืนก็แล้วแต่กรณีนะครับ ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยประมาณ 10 คืน แล้วก็ต้องตรวจ RT-PCR 2 หรือ 3 ครั้งแล้วแต่กรณี ถ้ามาจากแอฟริกาก็ตรวจ 3 รอบเลย แล้วก็สุดท้ายคือ มาตรการยิบย่อยนะครับซึ่งอ่านแล้วงงมากๆอันแรกก็คือประเด็นเรื่องของการต่อเครื่องอย่างที่อ๊อฟบอกนั่นแหละ ก็คือจะไปกักตัวจังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็น Test and Go หรือ Sandbox ก็ตามเนี่ยก็จะต้องบินตรงไปที่จังหวัดนั้น แล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดนั้นโดยตรงแต่เป็นจังหวัดข้างเคียงคือเนี่ย กำหนดจังหวัดของแต่ละท่าอากาศยานให้ชัดเจนสมมุติว่าอยากจะไปอยู่เชียงใหม่ก็ต้องเป็นเที่ยวบินที่ต่อเครื่องต่างประเทศแล้วก็บินเข้าไทยไปเชียงใหม่โดยตรงโดยที่ไม่ต่อกรุงเทพแล้วก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเชียงใหม่ก็ได้เพราะเขาบอกว่าจังหวัดไอ้ที่กักตัวนั้นจะต้องไม่เกิน5ชั่วโมงหมายถึงว่าเดินทางไม่เกิน5ชั่วโมงหลังจากที่ออกจากสนามบินอาจจะเป็นจังหวัดข้างเคียงแต่ต้องเป็นในรัศมีของจังหวัดที่ลงเครื่องนะครับ ฉะนั้นลงกรุงเทพแล้วก็เลยไปที่พัทยาได้เพราะว่าอยู่ในรัศมีของกรุงเทพ ก็คือสรุปว่าห้ามต่อเครื่องในไทยเลย จะลงเครื่องจังหวัดไหนก็ต้องกักที่จังหวัดนั้นแต่ต่อเครื่องต่างประเทศได้ แล้วก็ข้อ3อันนี้แหละที่เคยมีปัญหากัน กรณี close contact แต่ตอนนี้เขาใช้คำว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง HRC ย่อมาจากอะไรไม่รู้ ก็คือที่กังวลว่าโอ้ถ้าคนที่นั่งเครื่องบินมาด้วยกันแล้วมีคนตรวจเจอโควิดสักคนหนึ่งทั้งลำโดนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ากรณีเครื่องบินนะเขาบอกว่าเฉพาะคนสวยคนที่นั่งติดกับผู้ติดเชื้อบนเครื่องบิน นะครับไม่ใช่ทั้งลำเฉพาะผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงที่นั่งติดกับผู้ติดเชื้อบนเครื่องบิน กรณีเป็น close contact ในบนเครื่องบินก็จะต้องกักตัว10วัน ที่ไหนไม่รู้ แต่ว่ากรณี close contact ที่มาด้วยกันอยู่แล้วอย่างเช่นเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันตั้งแต่ต้นพอมาลงเครื่องแล้วก็ยังขึ้นรถคันเดียวกันมาด้วยอะไรประมาณเนี้ยเดาเอานะ จะต้องกักตัว14วัน คุณจะเป็นคนสวยทันที แล้วก็ได้เยอะด้วย <laughs> มาเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัว โดนไปเลย14วันเนี่ยกัก14วันใน AQ หรือโรงแรมที่กำหนดเป็นสถานที่กักกันอ้าวระบุเฉพาะ AQ ถ้าฉันอยู่ชาพลัสขึ้นมาก็ไม่ได้อะสิ อ๋อแต่เขาบอกว่าหรือโรงแรมที่กำหนดเป็นสถานที่กักกันอ๋อก็ชาพลัสไม่ได้อยู่แล้วอะถ้าเราจองชาพลัสมาแล้วทั้งครอบครัวอาจจะมีสักคนหนึ่งตรวจเจอโควิดปุ๊บก็อีกคนอื่นๆก็ต้องส่งไปโรงแรม AQ แทนนะไม่ใช่โรงแรมเดิมที่จองมานะถ้าโรงแรมนั้นไม่ใช่ AQ อ่ะ ก็ต้องกักตัว14วันแล้วก็ตรวจโควิด3รอบด้วยกรณีมาด้วยกันตั้งแต่ต้นนะครับมากันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนมาด้วยกันแล้วคนใดคนหนึ่งตรวจเจอโควิดขึ้นมา เป็นบวกคนอื่นๆโดนกักโรงแรมไปด้วย14วัน กดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กรณีบนเครื่องบินที่กังวลว่าจะโดนกักทั้งลำก็กักเฉพาะคนที่นั่งติดกันน่าจะเป็นอะไรด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาหรือเปล่าไม่รู้นิยามไหนที่ว่านั่งติดกันนะอาจจะแค่ซ้ายกับขวาละมั้ง ครับกรณีคนที่นั่งติดกันดันตรวจเจอเป็นบวกก็กักไป10วันแล้วก็ตรวจโควิด RT-PCR 2 รอบ สรุปว่าเป็นมาตรการเข้าประเทศที่เหนื่อยกับคนรายงานมากๆเลยนะครับว่ามันเยอะอะไรจะกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะขนาดเป็นภาษาไทยนะเนี่ยอ่านภาษาไทยนะเนี่ยเอาพูดมาตรการเข้าของประเทศอื่นเนี่ยแล้วก็เป็นอ่านจากภาษาอังกฤษเนี่ยนะยังไม่ยาวเท่านี้เลยสรุปสุดท้ายคือมาตรการยังเหมือน1พฤศจิกายนนะครับ Test and Go มาจาก63ประเทศกัก1คืนที่โรงแรมก็คือจองโรงแรม AQ หรือชา Plus ซึ่งต้องรวมใบจองโรงแรมต้องระบุการตรวจโควิด RT-PCR และระบุการตรวจ ATK ซึ่งเป็นชุดตรวจให้ไปตรวจเองในวันที่ 5-6 คือต้องระบุในใบจองแต่ใครได้ QR Code Thailand Pass ไปแล้วคิดว่านะครับไม่ต้องขอใหม่แค่ไป บอกโรงแรมให้ขอเปลี่ยนใบจองโรงแรมหน่อยให้มีระบุคำว่ารวมชุดตรวจ ATK ด้วยเท่านั้น แล้วก็ถ้าเข้า Sandbox ก็7คืนเท่าเดิม แล้วก็ใบจองโรงแรมก็ต้องระบุเหมือนเมื่อกี้ด้วยคือระบุทั้ง RT-PCR และ ATK กรณีประกันก็คือคนไทยไม่ต้องซื้อเพราะว่ามีสิทธิการรักษาส่วนคนต่างชาติซื้อประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์สามารถใช้ประกันประเทศตัวเองได้กรณีเด็กอายุ 0-17 ปีไม่ต้องฉีดวัคซีนถ้ามาพร้อมกับผู้ปกครองที่ฉีดแล้ว กรณีตรวจโควิดเด็ก 0-5 ปีไม่ต้องตรวจโควิด อายุ 6-17 ปีตรวจโควิด RT-PCR ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินเหมือนกับผู้ใหญ่ ก็สรุปเท่าที่จะคิดได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยหรือคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับมาตรการเข้าประเทศของเราที่ลึกล้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับตารางเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งนำเสนอมากตารางก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ครับก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ